เปิดโลกเปิดจิตครอบจักรวาลอำนาจหลังไพศาลผู้คนเมตตาเดินดงแดนไกลขอองค์ศาสดา จงช่วยคำจุน ตั้งจิตอธิษฐานกราบองค์ศาสดา ไหว้วอนโปรดจงเมตตา ให้ทุกข์ของลูกหมดไปพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ ท่านทรงสอนสร้างเอาไว้ เพิ่งมีสติท่านทำอย่างไร ก็ได้อย่างนั้น สิบนิ้ว